พระโสณาเถรี ลูก 14 คนเลี้ยงแม่ไม่ได้ พระโสณาเถรีมีชื่อว่าโสนาเกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองสาวัตถี เมื่อเจริญวัยแล้วได้แต่งงานกับชายที่มีฐานะเสมอกัน อยู่ร่วมกันจนมีบุตร7 คนธิดา7 คน เมื่อบุตรธิดาทั้งหลายเจริญวัยแล้วก็ได้แต่งงานมีคู่ และได้แยกเรือนย้ายออกไป ต่างก็มีฐานะความเป็นอยู่สุขสบายตามสมควรแก่อัตภาพฆราวาสวิสัย ต่อมาสามีของนางโสนาถึงแก่กรรมลง นางโสนาได้ปกครองดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมด โดยยังไม่ได้จัดสรรแบ่งปันให้แก่บุตรธิดาเลย จนต่อมาบุตรธิดาเหล่านั้นก็ได้พากันมาพูดกับนางบ่อยๆว่า คุณแม่บิดาของพวกข้าพเจ้าก็ได้ตายไปแล้ว ทรัพย์สมบัติเหล่านี้แม่จะเก็บเอาไว้ทำไม หรือแม่เกรงว่าพวกเราทั้ง14 คนนี้จะเลี้ยงแม่ไม่ได้ นางโสนาได้ฟังคำของลูกๆที่มาพูดอยู่บ่อยๆ ก็คิดว่าเมื่อเราแบ่งสมบัติให้แล้ว ลูกๆก็คงจะเลี้ยงดูเราให้ได้ความสุขไม่ต้องลำบาก เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว นางก็แบ่งทรัพย์สมบัติให้แก่ลูกชายหญิงทั้ง14 คนเท่าๆกัน แล้วนางก็ไปอาศัยอยู่กับลูกชายคนโต เมื่อไปอยู่ใหม่ๆ ก็ได้รับการปฏิบัติดูแลอย่างดี แต่เมื่อนานไปลูกสะใภ้ก็เริ่มมีความรังเกียจ พูดจาเสียดสีขึ้นวันละเล็กวันละน้อย พร้อมทั้งไปยุแหย่ให้สามีรังเกียจแม่ของตนเอง เมื่อพูดบ่อยๆเข้า ลูกชายก็เห็นคล้อยตามด้วย จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกสะใภ้ก็ได้พูดกับนางว่า คุณแม่ ความจริงแม่ก็มีลูกชายลูกหญิงตั้งหลายคน ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย แม่ก็ได้แบ่งให้เท่าๆกัน ไม่ใช่ว่าฉันจะได้รับส่วนแบ่งมากกว่าคนอื่นๆซะเมื่อไหร่ แต่ทำไมคุณแม่ถึงมาอยู่แต่บ้านฉันคนเดียว ทำไมแม่ไม่รู้จักไปอยู่กับลูกคนอื่นบ้างล่ะ นางโสนาผู้ชราได้ฟังคำของลูกสะใภ้แล้ว อีกทั้งลูกชายก็ดูมีทีท่าคล้อยตามภรรยาของตน นางจึงจำใจหอบข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวไปอาศัยลูกคนต่อๆไป และเหตุการณ์ก็เป็นไปทำนองเดียวกัน จนนางไม่สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยลูกชายและลูกหญิงทั้ง14 คนได้ จึงคิดว่าจะมีประโยชน์อะไรกับการอาศัยลูกเหล่านี้ มิสู้เราไปบวชเป็นภิกษุณีเสียจะดีกว่า นางโสนาก็ได้ไปยังสำนักภิกษุณีสงฆ์ขอบรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุณี เพราะความที่นางเป็นผู้มีลูกมาก จึงได้ชื่อว่า พหุปุตติกาเถรี นางได้ช่วยภิกษุณีทั้งหลายทำวัดปฏิบัติตามกิจของภิกษุณีสงฆ์ แต่เพราะความเป็นผู้บวชใหม่ และอยู่ในวัยชรา จึงทำกิจบกพร่องบ้าง นางภิกษุณีทั้งหลายจึงกระทำทัณฑกรรมลงโทษแก่นาง โดยให้นางทำหน้าที่ต้มน้ำอุ่นให้แก่ภิกษุณีทั้งหลายอาบ ทั้งเช้าเย็นเป็นประจำ เมื่อบุตรธิดาของนางได้มาเห็นนางทำงานเสมือนผู้รับใช้เช่นนี้ ต่างก็พากันพูดจาเยาะเย้ยจนนางรู้สึกสลดใจ วันหนึ่ง พระโสณาเถรีได้ไปหาฟืนและตักน้ำมาไว้ในโรงครัว แต่ยังไม่ได้ก่อไฟ พระโสนาคิดว่าเราไม่ควรประมาท ควรจะอาศัยเวลาและสถานที่อันสงบเช่นนี้ บำเพ็ญสมณธรรมทั้งกลางวันและกลางคืน คิดดังนั้นแล้วก็ได้พิจารณาอาการ 32 ท่องบทภาวนาไป เดินจงกรมไป โดยยึดเสาโรงครัวเป็นแกนกลาง เดินวนรอบเสา สำรวมจิตเจริญวิปัสสนา ขณะนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธกุฎีทรงทราบด้วยพญาณ จึงทรงเปล่งพระโอภาสรัศมีปานประหนึ่งว่าประทับอยู่ตรงหน้าพระโสณาเถรีนั้น แล้วตรัสสอนว่า ดูก่อนพหุปุติกา ชีวิตความเป็นอยู่เพียงวันเดียวครู่เดียวของผู้ที่เห็นธรรมอันสูงสุดที่เราได้แสดงแล้ว ดีกว่าประเสริฐกว่าชีวิตความเป็นอยู่ตั้ง100 ปีของผู้ไม่พิจารณา ผู้ไม่เห็นธรรมที่เราแสดง ครั้นพอสิ้นสุดพุทธดำรัส พระโสณาเถรีก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ และเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วจึงคิดว่า เมื่อภิกษุณีเหล่านั้นมาเอาน้ำอุ่น พอเห็นเราแล้วไม่ทันได้ใคร่ครวญ ก็คงจะพูดล่วงเกินดูหมิ่นเราเหมือนก่อน พวกนางก็จะได้รับบาปกรรมอันหนัก เราควรจะทำอะไรสักอย่าง ให้พวกนางพอที่จะรู้และพอที่จะสังเกตได้ พระโสณาเถรีจึงยกหม้อต้มน้ำขึ้นตั้งบนเตาไฟ ใส่ฟืนเข้าไปโดยไม่ได้จุดไฟ เมื่อพวกนางเหล่าภิกษุณีทั้งหลายมาที่โรงครัวเพื่อที่จะนำน้ำอุ่นไปอาบ เห็นมีแต่หม้อต้มน้ำอยู่บนเตาไฟโดยที่ไม่มีไฟ จึงกล่าวด้วยความไม่พอใจว่า พวกเราบอกให้หญิงแก่พวกนี้ต้มน้ำถวายภิกษุณีเพื่อนำไปอาบ มาบัดนี้นางก็ยังไม่ได้ใส่ไฟลงไปในเตาเลย ไม่รู้ว่านางมัวทำอะไรอยู่ พระโสณาเถรีจึงกล่าวว่า ข้าแต่แม่เจ้า ถ้าท่านทั้งหลายต้องการน้ำอุ่นไปอาบ ก็จงตักเอาจากหม้อนั้นเถิด แล้วพระโสณาเถรีก็อธิษฐานเตโชธาตุทำให้น้ำนั้นอุ่นขึ้นทันที ภิกษุณีทั้งหลายจึงทดลองเอามือจุ่มลงไปในหม้อน้ำ ก็ทราบว่าเป็นน้ำอุ่น จึงตักเอาไปอาบโดยทั่วกัน แต่ว่าตักสักเท่าไหร่ น้ำก็ยังเต็มหม้อเหมือนเดิม ภิกษุณีทั้งหลายจึงทราบแน่ชัดว่า พระโสณาเถรีนั้นสำเร็จเป็นอรหันต์แล้ว จึงต่างพากันตกใจ เหล่านางภิกษุณีทั้งหลายก็ก้มลงกราบแทบเท้ากล่าวขอขมาโทษว่า ข้าแต่แม่เจ้า พวกข้าพเจ้าได้พูดจาดูหมิ่นล่วงเกินท่านด้วยความเขลาเบาปัญญา มิได้พิจารณาให้รอบคอบตลอดกาลมานานแล้ว ขอพระแม่เจ้าจงเมตตายกโทษให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิด ซึ่งพระโสณาเถรีก็ได้กล่าวยกโทษให้ ตั้งแต่นั้นมา พระโสณาเถรี ก็ปรากฏเป็นที่ทราบชัดกันทั่วไปว่า พระเถรีผู้นี้แม้บวชในวัยชราแก่เฒ่า แต่ก็ยังสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้โดยใช้เวลาไม่นาน เพราะเป็นผู้มีความเพียรไม่เกียจคร้าน พระพุทธเจ้านั้นเมื่อครั้งทรงสถาปนาภิกษุณีทั้งหลายในตำแหน่งเอตทัคคะต่างๆตามลำดับแล้ว ก็ได้ทรงสถาปนาพระโสณาเถรีนี้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศในความเพียร